รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้เวลาของความสนุกกับทริปท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักกันแล้วค่ะ ในกิจกรรมแรลลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่าครั้งที่ 6 เส้นทาง กรุงเทพชะอำค่ะ
ร่วมยกทัพหรรษาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ของกินถูกปากของฝากถูกใจ แม่กิมลัง แลนด์มาร์คแห่งใหม่ในเพชรบุรี The Field Animal Stream
ภาพที่เห็นกันไปเมื่อสักครู่ค่ะ คือกิจกรรมสุดท้ายของวันแรกก่อนสิ้นแสงอาทิตย์นะคะ แต่นิ่งๆ แต่มันยังไม่จบเท่านั้นใช่ไหมลูก อันนี้นิ่งไม่งงกับ acting นี้ได้ไหม ทุกคนคะ คือพอตกกลางคืนปุ๊บมีค่ะ มีกิจกรรมต่อแบบมันนะคะ ให้ทุกคนได้ร่วมเก็บคะแนนกัน
สำหรับเกมนี้ เราจะมานับแต้มที่แต่ละทีมจะได้รับ จากการที่คุณพ่อจูบคุณแม่และลูกๆสี่ขากันค่ะ
พร้อมไหมล่ะถ้าพร้อมแล้ว
เริ่มค่ะ ไป ช่วยดูด้วยนะคะว่ากระจับสายอยู่ตรงไหนนะคะอย่าทานเลย จุบไปเรื่อยๆค่ะ5 นาทีสุดท้าย 4 3 2 1พอค่ะหยุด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  บัดดี้ตกบัดดี้ตกสตาร์ท พูดแล้วว่าเกมนี้มีความเละเทะใช้ได้อยู่นะคะนะทีนี้มาดูน้องหมากันบ้าง
โอ้ถังเต็มหัวเลยนะ
ถังโดนลวนลามมาลูก
ขยี้ตาแก้มปาก
หนึ่ง ถังนะคะโดนลวนลามยังลูกตาค่ะ
และนี่คือคะแนนที่แต่ละทีมได้รับไปค่ะ
<laughs> ยังค่ะ ภารกิจความสนุกมันยังไม่จบ <laughs>
สำหรับเกมนี้ เราจะให้น้องหมาใช้ความพยายามทานขนมที่ล่อไว้ ด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่าคอลล่า มาดูกันสิว่าสี่ขาสีอะไรจะชนะ
พร้อมไหมอุปนัทเอาผลของอุปกรณ์เลยเป็นอุปกรณ์ที่น้องหมาไม่ค่อยชอบอ่ะ คอลล่านั่นเองนะคะอ่ะ พร้อมนะ 1 2 3อ่ะเอาเลยลูก ได้ ฉลาดเวียงกันไป ไม่ตะกาศทำไม่ได้นะคะเวียงหมุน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 เกือบได้แล้วเต้าหู้หมุนหมุนมอคค่าหมุน มอคค่าช้าแต่มอคค่าห้ามกินของคนอื่นนะลูก เร็วเร็ว เร็วโอ๊ยเต้าหู้จะได้แล้ว เร็วเร็วมอคค่ามอคค่า ถ้าใครหยุดแล้วแพ้พ่ายไปก่อนบอกเลยว่าอีกคน โอ้ เห็นวิธีเขาไหมคะ ด้านกับพื้นค่ะแล้วก็จะได้เอาเข้าปากนะคะบอกเลยว่าได้ยัง ได้แล้ว อันไหนได้ก่อนเต้าหู้ได้ก่อน พลิกล็อกสุดๆแล้วต้อง enjoy กันมากนะคะกับการพยายามครั้งนี้
ทุกคนจริงๆแล้วนะคะเกมนี้มีให้นิ่งๆได้ร่วมเล่นด้วยนะคะ แต่ยังไม่ทันได้เริ่มเล่นเลยอะ ก็เกิดเหตุซะก่อน
หายไปไหนทุกคนพูดสิ เอ้ยเอ้ยไม่โดนเบียดวะ นิ่งนิ่งโอ้ยนิ่งนิ่งกินแล้ว ได้ ได้ได้ได้ ไหนไหนลองซิถ้าจะอยากรู้จักกันขนาดนี้ โอ้ย นิ่งนิ่งนิ่งเราเป็นหญิงเราเป็นหญิง ไม่เราเป็นหญิงอย่าเก็บอาการ เราเป็น อย่าบอกใครว่าเป็นลูกหมี เราเป็นหญิงนิ่งนิ่งใจต้องนิ่งใจต้องนิ่ง ให้หนุ่มเขาดมสิไม่ใช่ชะนีดม ดูดู เหมือนใครเนี่ยจริงแม่เรียบร้อยนะ มีเรียบร้อยนะมีไม่ได้อาการอย่างนี้เลยนะดูสิ ย้ายมา5 ทุ่มสามารถพูดคำว่าแบบ นางก็แรงอยู่นะแรง
อย่ามองบนเบปากดีดาผิดเวตลอดเอาเป็นว่า จบ1วันค่ะกับภารกิจแรกนะคะความสนุกยังแน่นเหมือนเดิมแต่ว่าวันที่2เนี่ยมีบอกเลยว่าความสนุกก็ไม่ได้ลดน้อยลงเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อค่ะ
ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ ต้นตำรับขนมหม้อแกงเพชรบุรี ไปเพชรบุรีครั้งใด อย่าลืมแวะไป แม่กิมลัง
ร้อนนี้ S เท่านั้น ให้คุณเลือกได้ว่าจะติดเกาะกับ God 7 หรือจะซิ่งกับ Yaris เลือก
กดหนึ่งไปที่เกาะกับ GOT7
ฟินแบบใกล้ชิดถึง 500 คน หรือเลือกกด 2 รับ Toyota Yaris ถึง 100 คัน ครั้งแรกจาก S แค่กดดอกจัน 759 ดอกจันตามด้วยรหัสใต้ฝา S ซาซีดเลือกได้จะฟินหรือจะซิ่งถึง 31 พฤษภาคมนี้
รักเอสเท่านั้น
ทุกวันอังคาร 5 ทุ่มครึ่งวันและเวลาสีชมพูค่ะทุกคนมาพบกับมีแอมและหนูนิ่งๆในรายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักกับ theanimallulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะแต่ถ้าบ้านไหนไม่มีลูกๆสี่ขาก็มาดูความหรรษาของหนูนิ่งๆก็ได้นะคะ
ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ ต้นตำรับขนมหม้อแกงเพชรบุรี ไปเพชรบุรีครั้งใด อย่าลืมแวะไป แม่กิมลัง
ร้อนนี้ S เท่านั้น ให้คุณเลือกได้ว่าจะติดเกาะกับ GOT7 หรือจะซิ่งกับยาริส เลือก
กดหนึ่งไปที่เกาะกับ GOT7
ฟินแบบใกล้ชิดถึง 500 คน หรือเลือกกด 2 รับโตโยต้ายาริสถึง 100 คัน ครั้งแรกจาก S แค่กดดอกจัน 759 ดอกจันตามด้วยรหัสใต้ฝา S ซาซีดเลือกได้จะฟินหรือจะซิ่งถึง 31 พฤษภาคมนี้
รักเอสเท่านั้น
ร่วมยกทัพหรรษาโดย คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All ยาจุดกันยุงสำหรับสุนัข Bugs Away เรือนเสน่หา อัมพวา
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ 2 ค่ะ ของรายการ The Animal ละลาคนได้พักสัตว์ได้เที่ยว นิ่งๆบอกว่าในเทปพิเศษ กับกิจกรรม สำหรับในบรรยากาศของวันที่2เนี่ยมีบอกเลยค่ะว่าหลายๆบ้านเนี่ยเขามีกิจกรรมต่อเนื่องที่ทำร่วมกันเยอะมาก และตอนนี้เป็นเวลาที่เช้ามากนะคะ ช่วงเวลายามเช้าแบบนี้ค่ะ ในรายการนี้นะคะ มีการตักบาตรด้วย นอกจากเราจะมาสนุกสนานแล้วนะคะ ต้องมีการร่วมบุญกันนิดนึงนะคะ เพื่อที่ชาติหน้า ชาติต่อๆไป เราจะได้มีเจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกันจะได้มาเจอกันอีก ดีไหม อ๋ออิ่มบุญ ดูสีหน้าของทุกคนนะคะเขาชื่นมื่นมาก
และตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นบรรยากาศโดยรวมของมีเนี่ยจะมีผู้ปกครองนะคะจูงน้องหมาเดินอยู่รอบมีค่ะ นิ่งๆไปเจอเพื่อนๆกัน นิ่งๆบอกตัวอะไรเนี่ย เนี่ยแล้วหนูก็ชอบเป็นฝ่ายลุก จูงน้องอ้าย หนูดูมีความเป็นผู้ชายโรแมนติกขึ้นมาทันที
บอกเลยว่ามีกับนิ่งๆนะคะ happy นะคะกับสมาชิกในทีมที่เขารู้สึกชื่นมื่นกันขนาดนี้ค่ะแต่ว่าตาม plan แล้วนะคะมีกับทีมงานเนี่ยสรุปกันว่าวันที่2ตอนเช้าเนี่ยเราจะประกาศผลรางวัลเลย แต่ มี ก็เกิดไอเดียปิ้งอยากเล่นเกมที่แบบว่าแจกแค่บ้านเดียวไม่ใช่เป็นยกทีมนะคะมันก็เลยกำเนิดเกมนี้ขึ้นค่ะ
สำหรับเกมพิเศษที่จะหาผู้ชนะเพียงบ้านเดียว นั่นคือเกมกินแหลกกติกาก็ง่ายๆตามชื่อ คือถ้าบ้านไหนกินเร็วที่สุด ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะ
ให้ดมแล้วจะดึงกลับทันไหมอ่ะ ดมเฉยๆ บัดดี้ต้องไว้หน้าคุณแม่
พี่ว่าเขากินไม่พออ่ะ
พร้อมนะ กินเลย ห้ามจีบชามให้ลูกนะคะลูกต้องกินเองห้ามหยิบชามให้ลูกกินเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะหมดแล้วเร็วกินเร็วบัดดี้บัดดี้ เร็วเร็ว เตรียมหยิบเอาให้หมดจริงๆนะต้องหมดจริงๆต้องเกลี้ยงเท่านั้นห้ามมีน้ำห้ามมีเนื้อ ต้องเกลี้ยงจริงๆ กาย เร็วต้องเกลี้ยงจริงๆตรวจดูบรรยากาศโดยรวมด้วยนะคะ เดี๋ยวนะในระหว่างที่ตอนนี้เขาหมดจานกันไปแล้วขอดูตัวอื่นก่อนตัวนี้กินอย่างน่ารักกุ๊บกิ๊บค่อยๆไม่รีบ ส่งแข่งเพื่อกินนะคะเพราะข้าวเช้าแม่ไม่ได้ให้ได้ดูอันนี้นะ อันนี้แม่กินเองแล้วคือเมื่อกี้ลูกหันตูดให้โอเค มา battle มาเลยค่ะ ค่ะพร้อมแล้ว กินเลยค่ะ เร็ว โอเค โอ้ยตายตายตายโอ้ย เร็วให้เกลี้ยงเลยชูชามเท่านั้นเองง่ายๆ ผู้ชนะค่ะบ้านนี้นะคะได้แต่บ้านน้อง
ลาเต้ครับ
ผู้ชนะได้แต่บ้านลาเต้นะคะ
ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ฟาริน่าคานิโน่ค่ะอาหารกระป๋องสำหรับน้องแมวและสุนัขค่ะที่ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ 100% และไม่ใส่สารเคมีสังเคราะห์ด้วยนะคะน่าทานอ่ะและ Royal Goodwill สถานที่ชิลๆณสวนผึ้งค่ะที่มอบ voucher ที่พักนะคะสำหรับเกมนี้ค่ะรับรองฟินเฟอร์ อันนิ่งๆอยาก test เหรอ โอ้โหเนื้อเป็นก้อนเลยอ่ะ อยากกินไหมคะ เอาไหม เอา เห็นไหม ไม่ต้องตกใจนะคะคุณขาเพราะว่านี่คืออีกหนึ่งเกมของนี้ค่ะไหนๆชื่อกิจกรรมนะคะก็คือสู้กันด้วยเสียงเห่า เห่าป๊อกป๊อก มีก็เลยขอ test เสียงสักนิดนึงค่ะ test เสียง
สนับสนุนเกมพิเศษโดย อาหารสุนัขโอเล่
เห่าได้เลยเอาเลยกัดเลย เร็ว ให้เห่าให้เห่า
รับชมจบบอกเลยอย่าดราม่าเพราะมีขออธิบายว่ามันคือเกมที่ให้ลูกๆสีขาวคุณได้ sound check เห่าๆกันนะคะว่าเสียงใครเนี่ยจะแน่นจะเห่าใหญ่เห่าดังกว่ากันมันก็เลยอาจจะมีแบบตัวช่วยเรียกเสียงเห่าบ้างอะไรบ้างนะคะ นิ่งๆน้องวิเคราะห์ใกล้ไปลูกเดี๋ยวสายตาเสีย
กรุณาให้น้ำนักกีฬาด้วย มาบ้านน้องแอบบี้เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างมีไหมทุกคนได้ยินกันบ้างไหมปรบมือปรบมือได้ยินไหม นี่บ้านน้องแอบบี้นะ จะเป็นเสียงที่มีต้องใช้ไมค์ช่วยจริงๆ ขอเสียงให้ซีฟู้ดค่ะเป็นบูลด็อกเมื่อกี้ ทีนี้มาถึง ยกสายหด ขอเสียงค่ะ งั้นเอาเป็นว่ามีแอมขอตัดสินนะคะบ้านยกสายโหด โรงงานข่าวยับนะคะจะมีผลิตภัณฑ์อาหารสุนัขโอเล่นะคะ10 กิโล
มาถึงแล้วมาถึงแล้วทุกคนกับการประกาศผลรางวัลชนะเลิศแบบยกทีม
ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ ต้นตำรับขนมหม้อแกงเพชรบุรี ไปเพชรบุรีครั้งใด อย่าลืมแวะไป แม่กิมลัง
ร้อนนี้ S เท่านั้น ให้คุณเลือกได้ว่าจะติดเกาะกับ God 7 หรือจะซิ่งกับ Yaris เลือก
กดหนึ่งไปที่เกาะกับ GOT7
ฟินแบบใกล้ชิดถึง 500 คน หรือเลือกกด 2 รับ Toyota Yaris ถึง 100 คัน ครั้งแรกจาก S แค่กดดอกจัน 759 ดอกจันตามด้วยรหัสใต้ฝา S ซาซีดเลือกได้จะฟินหรือจะซิ่งถึง 31 พฤษภาคมนี้
รักเอสเท่านั้น
ทุกวันอังคาร 5 ทุ่มครึ่งวันและเวลาสีชมพูค่ะทุกคน มาพบกับมีแอมและหนูนิ่งๆในรายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักกับ theanimallulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะแต่ถ้าบ้านไหนไม่มีลูกๆสี่ขาก็มาดูความหรรษาของหนูนิ่งๆก็ได้นะคะ
ของกินถูกปาก ของฝากถูกใจ ต้นตำรับขนมหม้อแกงเพชรบุรี ไปเพชรบุรีครั้งใด อย่าลืมแวะไป แม่กิมลัง
ร้อนนี้ S เท่านั้น ให้คุณเลือกได้ว่าจะติดเกาะกับ GOT7 หรือจะซิ่งกับยาริส เลือก
กดหนึ่งไปที่เกาะกับ GOT7
ฟินแบบใกล้ชิดถึง 500 คน หรือเลือกกด 2 รับโตโยต้ายาริสถึง 100 คัน ครั้งแรกจาก S แค่กดดอกจัน 759 ดอกจันตามด้วยรหัสใต้ฝา S ซาซีดเลือกได้จะฟินหรือจะซิ่งถึง 31 พฤษภาคมนี้
รักเอสเท่านั้น
ร่วมยกทัพหรรษาโดย
คิดถึงความปลอดภัยในงานยก คิดถึง Technical Lift All อาหารสุนัข ออริเจน Royal Goodwill รีสอร์ทสวนผึ้ง
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของกิจกรรมค่ะ
บทสรุปของกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อคนหัวใจเดียวกัน คือรักสัตว์และการท่องเที่ยว กับทริปพิเศษสุดหรรษาที่1 ปีจะมีเพียงครั้ง แรลลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่าครั้งที่ 6 เส้นทางกรุงเทพชะอำ ที่ตลอดระยะการเดินทางมีแต่ความสนุก แถมยังได้เจอเพื่อนใหม่ต่างสายพันธุ์แลกเปลี่ยนพูดคุยกันเติมความสัมพันธ์และเปิดโลกทัศน์ให้สัตว์เลี้ยง
happy ค่ะ แล้วก็ happy ที่เห็นทุกคนมีความรับผิดชอบ ทุกคนสนุกหมดเลยอะค่ะ ไม่เหนื่อยว่าแบบเอ้ยต้องจูงหมาต้องดึงหมานะอะไรเงี้ยแต่มันเป็นการดึงการจูงการฉุดกระชากที่แบบสนุกค่ะ happy
สนุกค่ะได้แลกเปลี่ยนความรู้พบปะสังสรรค์กัน รู้สึกว่าตอนนี้เขาเริ่มปรับตัวได้ดีขึ้น ครั้งต่อๆไปคงให้ความร่วมมือได้มากขึ้นค่ะ
มีความสุขครับที่ทำให้ หมาที่เรารักนะครับ มีความสุขไปด้วยอะครับ ประสบการณ์ใหม่ๆหลายๆอย่างที่เขาได้ในวันนี้แหละครับ
ไม่คิดเนอะว่าคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนจะได้แบบมานั่งคุยกันได้ขนาดนี้ค่ะ
ใช่
มาถึงแล้วมาถึงแล้วทุกคนกับการประกาศผลรางวัลเราเริ่มจากรางวัลนี้เลย สวยกินขาด หล่อบาดใจ เป็นทอมแล้วไม่มีมดลูก หล่อ
รางวัลชนะเลิศประเภทสวยกินขาดหล่อบาดใจ
และ ผู้ชนะเลิศนะคะสำหรับรางวัลนี้คอนเซปต์คือ ให้มันเป็นสีชมพู ได้แก่ บ้าน คุณแม่แอบบี้ เนี่ยขอบอกเลยนะคะว่ามันสูสีกันมากอ่ะ
ตื่นเต้นดีใจมากเลย ดีใจที่แบบลูกๆได้รางวัลน่ะเพราะว่าอุตส่าห์เตรียมใช่ไหมแม่ยังบังคับให้สีชมพูเลยตั้งใจสีชมพูมาตั้งแต่แรกจนยันจบงานเนี่ยถ้าไม่ได้ก็เสียใจแย่สิ
มีใครส่งข้อความเข้ามาร่วมสนุกกันบ้างคะ รอลุ้นนะจ๊ะว่าสีที่ตัวเองส่งเข้ามาตอบคำถามมีกันนิ่งๆเนี่ยจะชนะหรือไม่
เริ่มตั้งแต่สตาร์ทที่ฟอสโตชิโนจนเดินทางจน RC จนกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยค่ะมีความจริงจังแค่ไหนคะ
เราไม่ได้มาเล่นๆค่ะปีนี้
เริ่มแรกเลยเนี่ยตั้งใจว่าคือจะมาแบบชิลๆสบายๆปีนี้จะแบบไม่อะไรมาแบบสบายเบาๆเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอ้าวเป็นทีมอีกแล้วเหรอทีนี้เป็นทีมเนี่ยสมาชิกก็มาใหม่ทั้งนั้นเพราะงั้นก็เลยแบบว่าเอ้ยเราก็ชิลไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า คนอื่นเขาก็แบบเราก็อยากให้เขาได้รางวัลน่ะถ้าเป็นไปได้
โอเคมา และ รางวัลชนะเลิศของกิจกรรมแรลลี่สุดมันสู้กันด้วยเสียงเห่าครั้งที่ 6 นะคะได้แก่ ฟ้าหรือเหลืองดีคะ สีอะไรนะ สี สี ฟ้าค่ะ
ขอขอบคุณรางวัลชนะเลิศจาก
อาหารสุนัขออริเจน อาหารสุนัขโอเล่ ขนมอบเดลิซิโอ แผ่นรองซับชาโคแพส เฟลิน่าคานิโน สตาร์ Pet ซิลเวอร์นาโน บัคส์อเวย์ แม่กิมลัง
และนี่คือประกาศรายชื่อผู้โชคดี ยินดีด้วยนะ และนี่คือภาพบรรยากาศความสนุกสนานของกิจกรรมประจำปีในรายการ หากใคร อยากร่วมสนุกสนานไปด้วยกันในทริปพรรษาแบบนี้ ติดตามได้ในรายการเท่านั้นนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ชมทางบ้านที่ได้รับรางวัลด้วยค่ะ มันมี3รางวัลไม่ใช่หรอ
แจกหมดแล้ว
รับไม่ได้ หมดแล้วอะ แล้วมีจะไปเที่ยวไหนอะลูกไม่คิดจะกักไว้เที่ยวกันเองบ้างหรอ ตอบหน่อย ตอบมีหน่อย โอ้ ขอบคุณมาก โอ้ เราไม่ได้ไปเที่ยวกันเราแจกหมดแล้ว ทุกวันอังคาร 5 ทุ่มครึ่งวันและเวลาสีชมพูค่ะทุกคน มาพบกับมีแอมและหนูนิ่งๆ ในรายการที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไทยค่ะ ไปกับสัตว์เลี้ยงแสนรักกับ theanimallulla คนได้พักสัตว์ได้เที่ยวค่ะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีลูกๆสี่ขา ก็มาดูความหรรษาของหนูนิ่งๆก็ได้นะคะ